เธอนะ ให้มากลางคืน ตอนกลางคืน เธอนัด ให้มากลางวัน มือซ้ายทางตรงกันข้าม ชี้ลงข้างล่าง ต้อง มือขวามันจะปกติใช่ไหม ทีนี้มือซ้ายชี้ลงล่าง ทำตรงกันข้ามกับมือขวาตอนกลางวัน ลงล่างลงล่างเอาทีละมือก่อน ตอนกลางวัน เธอนัด ชี้ไปข้างหลังนะมือขวาไปข้างล่าง ให้มากลางคืน ตอนกลางคืน เธอนะ ร้องด้วยร้องด้วยเราจะได้เป็นการเตือนสติ เป็นการกระตุ้น เธอนะ ให้มากลางคืน ตอนกลางคืน <laughs> ตอนกลางคืน เธอนัด ให้มากลางวัน ชี้ถูกนะ ไม่ผิดเนาะ ทีนี้ประกอบเสียงเพลง ตอนกลางวันเธอนัดให้มากลางคืนตอนกลางคืนเธอนัดให้มากลางวัน ตอนกลางวันเธอนัดให้มากลางคืนตอนกลางคืนเธอนัดให้มากลางวัน ตอนกลางวันเธอนัดให้มากลางคืน ตอนกลางคืนเธอนัดให้มากลางวัน ตอนกลางวันเธอนัดให้มากลางคืน ตอนกลางคืนเธอนัดให้มากลางวัน ตอนกลางวันเธอนัดให้มากลางคืน ตอนกลางคืนเธอนัดให้มากลางวัน ตอนกลางวันเธอนัดให้มากลางคืน ตอนกลางคืนเธอนัดให้มากลางวันเด้อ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 
มือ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 ไล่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 เอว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 แล้วควงแขนแล้วควงแขนแล้วยืนตรง ยืนตรง แล้วยืนตรง หรือ แล้วนั่งลงก็ได้พวกเรามาตบมือพร้อมกัน มีเธอและมีฉันทุกทุกวันฉันนี้สุขใจ โบกมือไปซ้ายขวาโบกไปมาฉันนี้ชื่นใจ เจอกันเราแสนดีใจรื่นเริงฤทัยสนุกสำราญมือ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 ไล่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 อ้าไล่ ไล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  เอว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 แล้วควงแขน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 แล้วก็ยืนตรง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เมื่อได้แล้วไม่ต้องก้มดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 อีกครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ได้แล้ว ท่าของผู้ชาย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
มาแม่ผู้ชาย เดี๋ยวหนูยังไปไม่ถึง
อ่ะ เดี๋ยว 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 อย่าก้าวยาว ถ้าก้าวยาวมันจะบีบเข้ามาเรื่อยๆ
สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ก็คือแตะไว้เลย พร้อมกับมือขวาจับมือผู้หญิงไว้เลยผู้ชาย
แปด เก้า 20
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ผู้ชาย ผู้ชาย เล็งเป้าหมายผู้หญิงคนต่อไป โอเค ถูกต้อง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 20 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 ห้า 16 17 แปด เก้า 20 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ถ้าหมุนอีกรอบก็
เจ็ด แปด เก้า
โอเค
สอง สาม สี่
15 16 17 18 19 20
ขายกไม่ทันแล้วขาอ่อน
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
ฉันก็เหนื่อยเลย ยกไม่ทันแล้ว ขาฉันอ่อนนะ
9 20
ยกไม่ทัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
พอแล้วมั้ง
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
ขาไม่ทันเฮ้ย มันชนกัน
8 19 20
จบ พอแล้ว พอแล้ว เหนื่อยแล้ว หมุน
7 8 9 10
โต๊ะ ตึงตึงตึงโต๊ะ พอเป็นหรือยัง
พอพอพอ